โอ้ยร้อน
ทำไมโลกเรามันร้อนอย่างนี้
ไปหาที่ทำรายงานกันเถอะหาที่เย็นๆนะคะ
เออไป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  อ้าวนิก
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ก็ทำรายงานเรื่อง AEC นะดิ
อ๋อ เฮ้ยน่าสนใจนะขอทำด้วยดิ เออแล้วทำรายงาน AEC เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ผลกระทบที่เกิดจากการเข้าร่วม AEC น่ะ
อ้าวเข้าร่วม AEC มันเนี่ยจะดีไม่ใช่เหรอประเทศเราจะได้เจริญอ่ะ
ใครบอกล่ะ เดี๋ยวเราจะสายายให้ฟังตั้งแต่ที่มาเลยนะ
AEC หรือ ASEAN Economic Community คือการรวมตัวของชาติใน 10 ประเทศ โดยมีไทย พม่า ลาว เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา บรูไน เพื่อที่จะให้มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน เมื่อดูจากภูมิประเทศแล้ว ไทยจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวคมนาคม และการค้าอย่างไม่ต้องสงสัย
ที่พูดมาทั้งหมดก็ดีนี่
นั่นมันทางเศรษฐกิจนะ แต่เรานึกถึงสิ่งแวดล้อมดูสิ
จริงดิ ยังไงอ่ะ
ก็ลองคิดดูนะ
ไทยถือว่าเป็นศูนย์กลางของอาเซียน ดังนั้นการหลั่งไหลของรถยนต์ส่วนบุคคล รถบรรทุกสินค้าต้องเพิ่มมากขึ้นแน่ๆ ยิ่งรถเยอะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเยอะขึ้น อากาศก็จะร้อนขึ้นนะ
อืมก็จริงนะ
มันไม่ได้มีแค่นั้นนะ
อะไรอ่ะ
จำได้หรือเปล่าเมื่อปีที่แล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้าง
อะไร
อะไรอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องน้ำท่วมใหญ่ใช่ปะ ที่เกิดฝนตกหนักทางภาคเหนือ และก็เกิดน้ำหลากท่วม ตั้งแต่ภาคเหนือไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเมืองอย่างกรุงเทพ
ถูกต้อง ตอนเนี้ยนายทุนก็กวาดซื้อที่ดินเพื่อสร้างโรงงานแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวกันหมดเลยแหละ
อ๋อ
จึงต้องตัดไม้ทำลายป่ากันเป็นจำนวนมากไงล่ะ
ที่นายพูดก็ถูกนะ แล้วเราจะรับมือกับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ
เราว่าต้องแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำกันก่อนนะ
หลายปีในสังคมเมืองที่มีคูคลองที่ตื้นเขิน และไม่ได้ขุดคูคลองเลย ดังนั้นจึงต้องช่วยกันจัดการเพื่อให้น้ำไหลผ่านลงสู่ทะเลได้อย่างสะดวกนะ
ในระยะ 1-2 วันนี้นะคะ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากสภาวะฝนที่ตกหนักค่ะ
และเมื่อกรมอุตุนิยมวิทยาเขาแจ้งข่าวเตือนว่าจะมีน้ำท่วม เราก็ต้องรีบขนของที่อยู่ที่ต่ำเอาไปไว้บนที่สูง สุดท้ายพูดถึงฝนตกน้ำท่วมไปแล้ว ก็มาพูดถึงอากาศร้อนบ้างนะ ทุกวันนี้รถในเมืองปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มามากเหลือเกิน เราว่ารณรงค์ให้หันมาใช้รถโดยสารประจำทางกันก็ดีนะ
เอาแบบที่พวกเราทำได้ง่ายๆมีปะ
โอ๊ยนี่นายไม่รู้จริงอะ ในเมื่อมนุษย์เป็นผู้ทำลายธรรมชาติ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติหลายอย่าง ดังนั้นเราต้องช่วยกันสร้างมันขึ้นมาใหม่
วิธีนี้แหละคือการเริ่มต้นในการเริ่มปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โดยเริ่มจากการฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับคืนมาเหมือนดังเดิมก่อน
อ๋อ งั้นก็หมายถึง
ต้นไม้
งั้นพวกเราไปปลูกต้นไม้กันเถอะ
นี่แหละจุดเริ่มต้นของพวกเราที่อยากจะส่งต่อจากสังคมเล็กๆแห่งนี้ไปยังสังคมเมืองที่ยิ่งใหญ่
สังคมสมัยนี้พยายามจะเอาชนะธรรมชาติ ไม่ว่าจะปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และที่สำคัญคือการทำลายธรรมชาติ แต่สุดท้ายแล้ว ธรรมชาติก็สามารถชนะเราได้อยู่ดี ซึ่งฉันคิดว่าพวกเราควรปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ และทุกๆคนในสังคมก็ต้องปรับตัวเองให้ทันการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในปัจจุบัน
ผมคิดว่าการที่สังคมเมืองจะรับมือกับวิกฤตสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างผิดปกตินั้น ต้องมีจุดเริ่มต้นจากสังคมเล็กๆ ช่วยกันแก้ปัญหาจากต้นเหตุ ต้องร่วมมือกันปกป้องรักษา เพื่อไม่ให้วิกฤตนี้ลุกลามใหญ่โตขึ้น สุดท้ายเราต้องรับมือกับวิกฤตสภาพอากาศนี้ด้วยการเสริมสร้างธรรมชาติให้กลับมาดังเดิม